สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Preammy Mum นะคะ วันนี้ก็ติดกิฟมาแบบน่ารักมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งเลยนะคะ อันนึงเกือบจะเท่าหน้ากันเลย โอเคเราเข้าเรื่องกันดีกว่านะ วันนี้สิ่งที่เราจะเอามารีวิวนะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์เมคอัพแบบซองอีกแล้วนะ เพราะเรารู้สึกว่าราคามันไม่แพงและด้วยความที่เหมือนกับเขาทำมาเป็นขนาดทดลองอะเนาะ มันก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบลองใช้อะไรใหม่ๆแบบเรานะคะ และอีกอย่างถ้าเกิดว่าใช้ไปมันไม่ดีไม่ได้ไม่โดนยังไงเนี่ยเราก็จะได้ทิ้งโดยที่รู้สึกเสียดายไม่มากนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ไปแล้วดีเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแจ็คพอตสำหรับเราที่เจอของถูกและดีเลยนะคะ อย่างวันนี้ของที่เราจะเอามารีวิวก็คือซองนี้เลยนะ มันเป็นมูสแป้งซับมัน AABB สูตร matte พิเศษของนามินะคะ ปกติเราก็เคยได้ยินพวก AABB CC DD ครีมอะไรพวกนี้ที่มันมาแบบเดี่ยวๆอยู่แล้วเนาะ แต่ซองเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ ที่เขาได้ผสมทั้ง A ครีมและ BB ครีมเข้าในซองเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราจะอ่านคุณสมบัติที่เขาเขียนมาให้ฟังนะ อันนี้เขาบอกว่า
มันจะช่วยเบลอรูขุมขนปกปิดจุดด่างดำรอยสิวริ้วรอยได้อย่างเรียบเนียนนะคะ เนื้อมูสนุ่มลื่นเกลี่ยง่าย สูตรควบคุมความมันยาวนานกันน้ำกันเหงื่อ ให้ลุคผิว matte เบาสบายไม่มันวาวไม่เป็นคราบ ผสานคอลลาเจนกลูตาไทโอนและสารกันรังสี UVA UVB ด้วยค่า SPF 30 PA บวก
จะช่วยบำรุงและปกป้องให้ผิวแลดูเนียนสวยกระจ่างใส matte ตลอดวันนะคะ ฟังจากคุณสมบัติเขาแล้วรู้สึกเหมือนกับเขาเคลมได้ครบทุกเรื่องเลยใช่ไหมคะ แต่ผลลัพธ์ที่ได้สำหรับเราหลังจากที่ลองใช้ไปแล้วตามคลิปของนี้นะคะ มันเป็นแบบนี้ค่ะ เริ่มด้วยเรื่องของเนื้อครีมก่อนนะ เนื้อครีมเขาเนี่ยเป็นเนื้อมูสที่ matte กำลังพอดีไม่แห้งจนเกินไปแล้วก็เบาสบายเกลี่ยง่ายอันนี้เหมือนตามที่เขาเคลมไว้เลยนะคะ ต่อมาเรื่องของการปกปิดและเบลอรูขุมขนนะคะ อันนี้สำหรับเรานะเรารู้สึกว่าเขายังปกปิดได้ไม่มากนะคะ ยังเห็นพวกรอยดำรอยแดงจากสิวอยู่ รูขุมขนก็ยังไม่เรียบเนียนกริบเหมือนตามคำที่เขาเคลมนะคะ สุดท้ายเรื่องของการควบคุมความมัน อันนี้สำหรับเรานะ เราก็รู้สึกว่าเขาผ่านเขารอดค่ะข้อนี้นะ เพราะหลังจากที่ใช้ไปแล้วตามที่ขึ้นคลิปให้ดูก่อนหน้านี้เนาะ เราก็ไปทำกิจกรรมระหว่างวันมา 5-6 ชั่วโมงผ่านไปแล้วกลับมาสังเกตตัวเองเนี่ยก็รู้สึกว่ามันก็มีความมันออกมาบ้างเล็กน้อยแต่ก็ไม่น่าเกลียดสรุปโดยรวมเลยละกันนะคะสำหรับ AABB ครีมซองนี้เราว่ามันน่าจะเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาผิวไม่มาก มีรอยดำรอยแดงสิวไม่เยอะ แล้วก็ต้องการควบคุมความมันมากกว่าการปกปิดนะคะ อันนี้คือตอบโจทย์เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจะปิดคลิปขอฝากสาระดีๆทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะคะสำหรับใครที่ชอบช้อปปิ้งออนไลน์อยากได้สินค้าดีมีคุณภาพ ให้เข้าไปเลือกซื้อเลือกชมเลือกช็อปได้ที่แอปนี้เลยนะคะ เพราะตอนนี้เขามีโปรโมชั่นดีๆอยู่มากมายเลย และเมื่อคุณช็อปครบ 1,200 บาท ให้คุณใส่รหัส HV41774 นี้เข้าไปด้วย คุณจะได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 5% เลยทันทีนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ กดไลค์ช่องนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย